ข้าพระองค์แสวงหาพระองค์ และข้าพระองค์คาดหวัง รอคอย การช่วยกู้ของพระองค์ ข้าพระองค์มีความหวังใจในพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ไม่ได้ทำเพราะเราดี แต่เพราะความดี ความสัตย์ซื่อของพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้า ข้าพระองค์รักและวางใจในพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระเจ้าที่ข้าพระองค์สามารถเชื่อและไว้วางใจ ไม่เพียงแค่ในอดีต หรือในปัจจุบัน แต่ในอนาคตข้างหน้าที่ข้าพระองค์อาจจะไม่รู้ว่า สถานการณ์ในโลกนี้จะเป็นยังไง ข้าพระองค์ ก็สามารถที่จะเชื่อและไว้วางใจ ข้าพระองค์ไว้วางใจในพระองค์ เมื่อข้าพระองค์มองสิ่งที่ทรงสร้าง ข้าพระองค์ก็สรรเสริญพระเจ้า ทุกสิ่งที่ทรงสร้าง ไม่ได้มีไว้สำหรับพระองค์ แต่ทุกสิ่งที่ตาของข้าพระองค์มองเห็น การทรงสร้างของพระองค์นั้น มีไว้ เพื่อมนุษย์ ตัวเล็กๆอย่างพวกเรา บางคน อาจจะเคยคิดสงสัยว่า ทำไมพระเจ้าจึงสร้างเรามาเป็นแบบนี้ เราไม่มีเขี้ยวเล็บ เราไม่ได้มีพลังวิเศษ แต่แม้เราไม่มีสิ่งเหล่านั้น แต่เรามีพระองค์ ผู้ทรงฤทธิ์ ผู้ทรงฤทธิ์อำนาจ อย่างล้นเหลือ และทรงมีพระทัย ที่พร้อม จะช่วยเหลือเรา เราจึงกลายเป็นบุคคลที่พิเศษ สุดพิเศษ ว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่า และพระเจ้า ทรงรักและทรงเมตตาเรา ทรงปรารถนาจะปกป้องเรา ทรงสร้างทุกสิ่งในโลกนี้มาเพื่อเรา สำหรับเรา ไม่มีเลยแม้แต่สิ่งเดียวที่สร้างมาสำหรับพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้า ข้าพระองค์จึงรู้ว่าข้าพระองค์สามารถไว้วางใจในพระองค์ได้ หากผู้ที่ ไม่ได้ยอมรับว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า และพระองค์ยังทรงเลี้ยงดูและดูแลพวกเขา พระองค์ประทานฝน ให้ตกลง ในแผ่นดินของคนชอบธรรมและคนอธรรม พระองค์ประทาน อาหารจากพื้นดิน พระองค์ประทาน สิ่งที่ทำให้มนุษย์สามารถดำรงชีวิตได้ไม่ว่าคนนั้น จะเป็นผู้ชอบธรรมโดยความเชื่อ หรือปฏิเสธ องค์พระเยซู นี่คือความดีความสัตย์ซื่อ ที่ทำให้ข้าพระองค์รู้ว่าเมื่อพระองค์ไม่ได้เลือกปฏิบัติ พระองค์ก็จะทรงกระทำเช่นนี้ อยู่เรื่อยไป ข้าพระองค์สามารถที่จะไว้วางใจในพระองค์ได้ พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์เชื่อในพระองค์ ข้าพเจ้าขอหนุนใจพี่น้องที่กำลังแสวงหาพระเจ้าอยู่ จงเอาภาระของท่านมาวาง และวางหัวใจของท่านลง มอบถวายกับพระองค์ในเช้าวันนี้ ว่าท่านไว้วางใจในพระองค์ ในอดีตที่พระองค์ทรงกระทำต่อท่าน ปัจจุบันและอนาคตพระองค์ก็จะทรงกระทำต่อท่าน เอาชีวิตของท่านมาวางลง อนาคตที่ท่านไม่รู้ ท่านไม่จำเป็นต้องรู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาผู้ทำนาย ว่าอนาคตจะเกิดอะไร เพราะชีวิต ของผู้ที่วางใจในพระเจ้านั้น พระเจ้า ทรงรับรองว่าชีวิตของผู้ที่วางใจในพระองค์นั้นจะผาสุก ขอบพระคุณพระองค์ล่วงหน้า ขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงจัดเตรียมทุกอย่าง ในขณะที่บางสิ่งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจำเป็น เราต้องการ แต่พระองค์ก็ทรงจัดเตรียมสิ่งต่างๆให้กับเราแล้ว แล้วข้าพระองค์จะต้องวิตกกังวลกับชีวิต เพื่ออะไร ความกังวลกระวายไม่ได้ต่อชีวิตให้ยาวแม้แต่ศอกหนึ่ง แต่ความวางใจในพระเจ้า เป็นกำลังแก่เนื้อหนัง แก่จิตวิญญาณของข้าพระองค์ ขอพระองค์เปิดตาใจ เราทุกคน ผู้ที่แสวงหาพระองค์ เขาจะพบความจริง ว่าพระเจ้าไม่เคยหลับ ไม่เคยอยู่นิ่ง พระองค์กำลังทำการของพระองค์อยู่ และการจัดเตรียมในชีวิตของเรานั้น ไม่ใช่เพียงแค่ หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือน หรือหนึ่งปี แต่การจัดเตรียมของพระเจ้าที่จัดเตรียมสำหรับเรานั้น ตลอดชีวิตของเรา รวมถึงชีวิต ในนิรันดร์กาล ที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียม คฤหาสน์เตรียมบ้าน ไว้ให้กับเราแล้ว การจัดเตรียมของพระเจ้า ที่ตาของเรามองไม่เห็นนั้น สมบูรณ์ ข้าพระองค์เคยชินและอยู่กับคน ที่ไม่สมบูรณ์ในโลกนี้ บางครั้งก็ดูเหมือนจะมากเกินไป ทำให้ข้าพระองค์นั้น คิดว่าพระเจ้าจะเป็นอย่างมนุษย์ คิดว่าพระเจ้า จะละเลยไม่ใส่ใจ คิดว่าพระองค์ จะเมินเฉยต่อความ ทุกข์ในใจของข้าพระองค์ ขอพระองค์ยกโทษและให้อภัย ความ รู้น้อยของข้าพระองค์ ขอพระองค์โปรดให้อภัยแก่ข้าพระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์รู้ว่าถ้าข้าพระองค์ใช้เวลากับพระองค์มากเท่าไหร่ ข้าพระองค์ก็จะรู้จักพระองค์มากเท่านั้น การรู้จักพระเจ้าทำให้ข้าพระองค์นั้นเกิดความเชื่อและความไว้วางใจ ขอพระองค์ประทานสันติสุขของพระองค์ ให้กับผู้ที่แสวงหาพระองค์ในเช้าวันนี้ และให้วิญญาณของเขา ได้เห็นพระองค์ได้รู้จักพระองค์ได้สามัคคีธรรมกับพระองค์ ผ่านทางพระวิญญาณของพระองค์ ขอทรงให้วิญญาณของเรา จะรับรู้ ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าถึงหัวใจของพระเจ้าถึงการเคลื่อนไหวของพระเจ้าถึงการทำงานของพระเจ้าที่กำลังทำการอยู่ พระองค์ทำมากกว่าเราถ้าเราคิด พระองค์คิดมากกว่าเรา ถ้าเราคิดว่าลูกของเราจะเอาอะไรกิน ครอบครัวของเรา ถ้าเรามีความห่วงใย ต่อคนในครอบครัวของเราหรือคนที่เรารัก พระเจ้ายิ่งมากกว่าเรา หลายร้อยหลายพันเท่า พระองค์ผู้ไม่เคยละเลย ละทิ้ง เมื่อมนุษย์ล้มลงในความบาป พระองค์รู้ว่า โดยบาปของมนุษย์ จะทำให้มนุษย์ ถูกสาปแช่ง และต้องตาย เป็นการตายครั้งที่สอง จิตวิญญาณของมนุษย์จะต้องตาย พระองค์เอาใจใส่ และพระองค์ทรงแจ้งกับมนุษย์ว่า จงถวายเครื่องบูชาลบล้างบาปเพื่อตัวเจ้าเอง จงนำสัตว์ที่ไม่มีตำหนิมาถวายต่อเรา เพราะเมื่อเราเห็นเครื่องบูชานั้น เราจะอภัยความบาปผิดของเจ้า และความบาปของเจ้าจะได้รับการอภัย แผนการของพระเจ้าเพื่อมนุษย์ไม่เคยหยุดเลย ไม่ว่าจะผ่านมา กี่ร้อยกี่พันปี พระเจ้าไม่เคยเปลี่ยน และวันนี้ พระองค์ก็ยังไม่เปลี่ยน แม้ข้าพระองค์รู้ว่าข้าพระองค์ไม่ได้คู่ควรเลยที่จะได้รับสิ่งดีต่างๆเหล่านี้ แต่ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ ที่ประทานสิ่งเหล่านี้ให้ พระคุณ สอนพระคุณ สอนพระคุณ ความรักที่ยิ่งใหญ่ ที่ข้าพระองค์ไม่สามารถที่จะ มีโอกาสได้รับจากใคร ข้าพระองค์จะขอเชื่อวางใจและติดตามพระองค์ ต่อไปและตลอดไป จะไม่มีสิ่งใดที่ทำให้ข้าพระองค์ขาดจากความรักของพระองค์ ไม่ว่า ปัญหาเศรษฐกิจ ความทุกข์ยากลำบาก ความเหนื่อยล้า ข้าพระองค์จะไม่ยอมให้สิ่งใดมาทำลาย สัมพันธภาพที่ข้าพระองค์จะมีต่อพระองค์ ทุกสิ่ง จะไม่มีสิ่งใด ที่ทำให้ข้าพระองค์นั้น หลงลืมว่าพระองค์ทรงดีต่อข้าพระองค์อย่างไร และทำให้ข้าพระองค์ขาดความเชื่อและความวางใจในพระองค์ ข้าพระองค์จะขอติดตามพระองค์ตลอดชีวิต และขอพระองค์ทรงโปรดประทานประสบการณ์ ให้กับพี่น้องของข้าพระองค์ที่กำลังแสวงหาพระองค์อยู่ไม่ว่าเขากำลังเผชิญกับสิ่งไหนอยู่ พระเจ้าค่ะให้เขาได้มีประสบการณ์เถิดว่า พระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกอย่างสำหรับเขาแล้ว พระองค์สัตย์ซื่อพระองค์ดี เพื่อที่เขาจะได้รู้ และไว้วางใจในพระองค์ และเขาจะเดินไปกับพระองค์ตลอดชีวิตของเขา จะไม่มีสิ่งใดที่พรากเขาไปแยกเขาไปทำให้เขาสงสัยในพระองค์ ทำให้เขาทิ้งความวางใจของเขาต่อพระองค์ ทำให้เขาหันไปพึ่งพาสิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระองค์ ขอพระองค์เมตตา ขอทรงเมตตา ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ลูกสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซู เอเมน